เอ้า โอเค สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกมเดิม
นอนกินข้าวได้ด้วยเหรอลูก นอนข้าวได้ด้วยเหรอครับ
เกม Plant vs Zombie episode 15และหลายคนอาจจะงงว่า episode หลายคนอาจจะงงว่า episode 14อยู่ไหนมาเล่น episode 15เลยได้ยังไง จะบอกว่าผมเล่น episode 14ไปแล้วใน stream ไปดูได้เลย ผม stream episode 14ไปนี่
อืม
episode 15ด่านสระน้ำ
อยากจับน้ำเดินขึ้นตัดท้ายใช่
ด่านสุดท้ายคือด่านหลังคานะใครๆก็น่าจะรู้แล้วแหละ โอเคเอาตัวสามหัวนี่ นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอา potato มาดีกว่า <coughs> โอเคมา
เอ๊ะ กินน้ำมึงข้าว
ใบบัวเนี่ยสำคัญ
กินครับกินข้าวเร็ว
แป๊บนึง
เอาเฮ้ยมันมาด้านบนแล้วอ่ะ กระทืบไปก่อนกระทืบไปก่อน กระทืบไปกระทืบไป เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
พี่นั่งตรงนั่งตรง
เชระเบิดไป เราก็วางชิดเกิน นี่มายิงยิงยิง เคว่าครบแล้ว เออมันต้องผลิตเร็วกว่านี้ กระทืบไป เออ เออ แล้วลุมยิงมันสองตัว มันก็จะตายละ
มีข้าวครับได้แล้วครับ เช็ดนี่กระดาษเนี่ยไปเช็ด อย่าไปเช็ดที่นอนยาย
น้ำแข็งยิงไป นี่ก็ พีชีพ ไอ้เบิ้ม โอเคมา เฮ้ย ไม่เอานะ เอ้า วางไว้หน่อยวางไว้หน่อย
กินข้าวลูก ได้
วางไว้พี่เบิ้มกระทืบมัน
พี่เบิ้ม
เบิ้มตาย
พี่เบิ้มนี่เป็นใบบัวใช่ไหม
ไม่ใช่
ให้มันเป็นสามหัวใช่ นี่มันเป็นสามหัวใช่ไหม
นี่แน่นี่แน่กระทืบ
ไหนพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่ครับตอนตักหนูไม่มาดูหรอก เราตักหนูมันไม่ดูอ่ะ
โอ้มันมาพร้อมกับซอมบี้นักดำน้ำอ่ะ เอารถถังมาเฉยเลย เรียบร้อย
อร่อยอ่ะ
โดน
บอกแม่แม่
อะไรอะอะไรอยู่ดีๆก็เสียรถถังอ่ะ
เดี๋ยวไหน
เอาใหม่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  หัวโปเตโต้ใหม่เริ่มสำคัญ คิดหนักอะ
รีบกินเร็ว ยังไม่เอาคำนี้ก่อนแล้ว นี่หมาตรงนี้ก่อนสิ
โอเค
แล้วว่ามันเป็นอย่างไร
เป็นอะไรครับ
มาบ้ามันเป็นสีน้ำตาลเยอะ
อืม
กันไว้ วางดักไว้ ตุ้ม
มาถึงก็เติมเงินเลยเหรอแกนี่อะไรเนี่ยสายเปย์ที่แท้ทรูนะครับ มาดูกันนะครับว่าแบบนี้ อะไรเนี่ยสายเปย์ที่แท้ทรูนะครับ มาดูกันนะครับว่าแมปนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม
ยิงซอมบี้เอ้า
แง่ดูไฟช็อตได้ด้วยโอ้แกนี่ นี่ครับตอนนี้มีน้ำนะครับแล้วก็มีไฟฟ้ารั่วอยู่ตรงนี้นะครับอันตรายสุดๆไปเลยดู โอ้โห นี่ครับโอ้นี่มันแบบทรมานชัดๆเนี่ยโอ้สมแล้วที่ชื่อว่าเดซแซนบ็อกนะครับ
เช็ดมือด้วยลูก
นี่ครับโอ้นี่มันแบบทรมานชัดๆเนี่ยโอ้สมแล้วที่ชื่อว่าเดซแซนบ็อกนะครับมี beauty salon ด้วยพวกเรา สวยกันดีกว่า
น้องซอมบี้สระน้ำ
นั่งตรงนี้ก่อนตรงกระจกนะเปลี่ยนทรงผมได้ด้วย อะไรเนี่ยโอ้ซุปเปอร์ไซย่าทรงนี้เท่สุดๆไปเลยเอา แกนี่เสริมสวยเลยอะไรเนี่ยไหนกูบอดี้นั่งสิปุ๊บลองนั่งนะครับกูบอดี้
มาตุ้มทับไปเฮ้ยตรงนี้ สองตัวสองตัวสองตัว
นี่ตัดผมหรือตัดอะไรเนี่ยนี่ครับเขาเปลี่ยนทรงผมกันได้นะครับอะไรแกนี่อยากอบผิวเหรอโอ้แกนี่อบผิวนะครับดูฉันอบผิว ดูผิวของฉันสินวลขึ้นไหมโอ้ทรงผมอะไรเนี่ย โอ้แต่ละคนโอ้อยากอบผิวแบบแกรนดี้บ้างอ่ะไหนลองดูสิผิวกระจ่างใสแบบแกรนดี้ว้าวทำไมมัน
โอเค
ตรงนี้มีมินิมาร์ทด้วย
กระทืบไปหน่อยตรงนี้
แกรนนี่ไหนเข้ามาสิโอ้ เดี๋ยวเข้าไปทำอะไรในตู้เย็นกันนะ เดี๋ยวคนนั้นโดนแช่แล้ว
นี่ไงว่าแล้วมันต้องมีซอมบี้ดำน้ำ
แกนี่บอกฉันไม่เห็นจะเป็นไรเลยฉันแช่แล้วอ่ะแกนี่ลองแช่ดูนะครับเดี๋ยวให้แกนี่แช่นะครับ
เราดักไว้ก่อนดีแล้ว
แกนี่เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ มีคนเข้าไปแทนนะครับนี่ดูแกนี่ไม่เป็นไรนะครับชิวว่า
โอเคเกือบไป
นี่เอานี่ก่อน ยัง ต้องเอาอันนี้ก่อนผีเดี๋ยวมันจะแข็งโดนลมแล้วมันจะแข็งลูก
กระทืบไป
นี่ดูแกนี่ไม่เป็นไรนะครับชิวว่าเห็นไหมล่ะแกนี่อมตะนะครับแกบอกเป็นไงฉันอมตะ
เดี๋ยวข้าวติดคอหรอก ข้าวก็ติดคอหรอก ค่อยๆกินค่อยๆกินสิ
ฉันไม่เป็นอะไรเลยโอ้โห ไหนอยากเข้าไปบ้างเข้าไปได้ไหมเอามีคนเข้าไปแทนนะครับเฮ้ยมีเครื่องปั่นด้วยกูบอดี้อะไร
Final Wave เอาสวยแล้ว
กูบอดี้อะไรเนี่ยเอาเข้าเครื่องปั่นโอ้โห ไม่น่าเข้าอะไรอย่างนี้เข้านี่ดีกว่าตู้เย็นนะครับ เฮ้ยเข้ามาแล้วนี่โอ้ แกนี่แขนไปไหนเนี่ยโอ้แต่ละคน โอ้หนาวมากหนาวมากตัวแช่แข็งนะครับ
โหยิงทั่วเลยอะ โอ
เป็น้สีฟ้าเลยเป็นน้ำแข็ง
ดีจัด
อะไรแกรนนี่ตามฉันมานี่สิ อะไรแกรนนี่ตามฉันมานี่สิฉันมีเรื่องสนุก
โอ้โหดีจังวะ
อะไรอ่ะแกรนนี่อย่าบอกนะว่า
เว็บของธงนี่มันกระจอกว่ะ
นี่อะไรอ่ะนี่มันตู้แบบว่าขนมเลยตรงนี้ ที่อื่นต่อดีกว่า นี่อะไรเนี่ยพวกเรา
โอ้ย
ดาบนี่มีดาบให้ด้วย
เกลียดซอมบี้ดำน้ำอ่ะ
ชนะกันแล้วโอ้ตอนนี้โอ้โห เย่ฉันเป็นฝ่ายชนะแกนี่โหดสุดๆไปเลย
โอ้โหมันมาอีกแล้วอ่ะซอมบี้ดำน้ำอ่ะ โอ้ไม่ชอบซอมบี้ดำน้ำเลยอ่ะ
นี่ดีกว่ามีเครื่องบดด้วยพวกเรานี่อะไรอ่ะใช่ป่ะเครื่องบดป่ะนี่เอา แง่ แง่แง่แง่โอ้ ฉันเห็นสภาพแล้วฉันไม่เล่นดีกว่าฉันมาตรงนี้ดีกว่า เป็นหลุมเหรอ ไปแล้วเว้ย หลุมลึกมาก ตรงนี้มีทางให้ขึ้นด้วย ขึ้นไปดูซิว่ามีอะไร
ไม่รถถังมันยิงได้แค่ตัวเดียวอ่ะ
ไปขึ้นไปครับ
ฮึบ โอ้
ด้วย เป็นสปริงเหรอเนี่ย
โห
ไปตรงเป้านั้นเหรอ สิอยากเห็นว่าเป็นยังไงขึ้นมาแล้วครับดีไหม จึงไปแล้วว้าวเอาเลยพวกเรา
อู้ไม่อยากมีซอมบี้ดำน้ำเลยว่ะ ไม่อยากให้มันมีซอมบี้ดำน้ำเลยอ่ะ
ไม่ดี ไม่ดีไปดู
ถั่วนัด ถั่วนัดน่าจะช่วยได้
แน่แล้วมันไปยังไงขึ้นกำแพงนี่เหรออ๋อนี่ไงมีบันไดเหมือนกันบันไดด้านหลังนะครับตรงนี้
เฮ้ยซอมบี้ดำน้ำมันเยอะเกินไปอ่ะ
เจิบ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 นี่เป็นทางลัดนะครับเราก็ขึ้นมานะครับ
โอ้ final wave เพิ่งจะมา ซอมบี้ดำน้ำมันมาอีกแล้ว
ไหนลองดูซิ
ขอให้ cooldown เร็วๆแล้วกัน
เอาไปนู่นเลยเดี๋ยวนะ ต้องดีดฝั่งนี้หรือเปล่านี่แค่นี้เอาไปนู่นเลย
ซอมบี้ดำน้ำต้องใช้ถั่วอย่างเดียวเลยอะซอมบี้ดำน้ำต้องใช้ถั่วเขียว ถึงจะสามารถจัดการได้ซอมบี้ดำน้ำต้องใช้ถั่วเขียว
นี่ไงมีไข่ไก่นะครับใช่ไข่ไก่ปะเนี่ย
มันไม่นะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่น่าจะชนะ
นกเหรอเดี๋ยวนั่นมันนก
เฮ้ย นั่นไงได้แล้ว เย้